สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพามาชมนะครับ เชฟโรเล็ก นะครับตัวนี้น่าจะเรียกตาสองชั้นนะครับเชฟโรเล็กตอนเดียวนะครับลูกค้าที่นำรถเข้ามาต่อที่อู่ช่างรุ่งจังหวัดชัยภูมิของเรานะครับวันนี้เราจะพามาดูว่าเป็นยังไงนะครับตอนเดียว นะครับ นะครับก่อนอื่นท่านใดสนใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่ง นะครับอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมิหรือแอดเฟซบุ๊กช่างรุ่งรถยกชัยภูมิ นะครับ นะครับสอบถามราคานะฮะ คันนี้เป็นเชฟโรเล็ก ตอนเดียวนะครับเป็นโฉมตอนเดียว ลูกค้าจาก จังหวัดนครศรีธรรมราช นะฮะนำรถเข้ามาต่อจากที่อู่ช่างรุ่งนะครับเป็นชุด นะครับโครงสีสันดำนะครับใช้วินลันว่า นะครับสิบเจ็ด ไม่ใช่ฮะโทษทีเป็นวินสิบสองนะฮะสิบสอง หนึ่งหมื่นสองพันปอนด์นะครับห้าตันนะครับอุปกรณ์ก็ตามที่เห็นนะฮะ มีอุปกรณ์ใช้ช้อนแหนบหลังนะครับอุปกรณ์ช้อนวีโก้นะครับสแตนรองล้อนะครับอุปกรณ์ช้อนล้อ นะครับนี่มีมีแขนช้อนล้อแล้วก็มีบล็อกเพื่อจัดเก็บนะครับเป็นอย่าง เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีนกหวีดนะครับซึ่งนกหวีดเราเนี่ย เราไปได้ทุกทุกทุกทิศครับองศานะครับเพื่อจะ ไปนำสลิงไปเกี่ยวดึงรถอุบัติเหตุ นะครับหรือว่ารถ สิ่งของต่างๆนะครับ ซึ่งเรารถรถรถจอดแนวตรงไม่ได้นะครับเราต้องจอดเฉียงเฉียงตัวนี้จะมีประโยชน์มากครับเพื่อเพื่อนำสลิงไปนะครับ จะไม่ทำให้อุปกรณ์ยกเราเสียหายนะฮะวิน นะครับวินหนึ่งหมื่นสองพันปอนด์ลันว่านะฮะ นะครับ ลูกค้าจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านใดสนใจครับอย่าลืมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่งติดต่อเราได้นะฮะ ที่อู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมิ นะครับ อ่าคันนี้ ลูกค้าต้องกลับไปจัดทรงเสริมแหนบ นะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแหนบเพื่อดันท้ายขึ้นนะครับเอาหน้าลงนะฮะ นะครับซึ่ง ซึ่ง ถ้าเป็นทรงทรงหลังแล้วหลังสูงแล้วอ่า ท่อนหางของเราจะลงแบบอัตโนมัติเพราะว่าตอนนี้มันต่ำ นะครับเห็นไหมมันต่ำมันต่ำเราก็ลงไม่ได้เพราะว่า ในทรงมันยังไม่มันยังไม่ได้ทรงมัน นะครับ แต่ทุกคันส่วนมากจะจะลงเองอัตโนมัติขึ้นเองอัตโนมัติเสียบเข้าล็อกนะครับเพื่อลดเวลาในการเก็บจัดเก็บอุปกรณ์ของเรานะครับในระหว่างที่เราอยู่ถนน นะครับช้ามันจะช้าครับคนอื่น นะครับ สวัสดีครับวันนี้ขอบคุณครับวันนี้โชว์นะครับเชฟโรเล็ก ตาสองชั้นนะครับเป็นโฉมตอนเดียวนะฮะ นะครับขอบคุณครับผมวันนี้ จะโชว์เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ